สองสามโอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนต่อยแบบอ่าเขาเรียกว่าต่อยแบบเจ้าเข้านะครับต่อยแบบมันมีคนดังคนหนึ่งนะครับชื่อ SixBabyboy นะครับต่อยอย่างเงี้ยผมก็ผมเห็นว่ามันแบบเท่ดีนะครับแล้วก็หมัดมันจะแบบว่ารัวด้วยนะครับผมก็ เลยจะมาสอนให้ดูนะครับว่าทำไงอย่างแรกก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ครับอย่างแรกคือ ดี พี ไอ ต้องเดี๋ยวปรับ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ ต้องปรับสุดเลยนะโอเคโอเคผมปรับปรับเยอะแล้วนะประมาณนี้ประมาณพันสองโอเคมา นี่นะครับให้เราเหมือนแบบอันนี้คือเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับได้ออกกำลังกายไปด้วยนะ
เอาทำอะไร
เหมือนแบบเต้นแอโรบิกอย่างเงี้ยครับ
เอา
นี่นะครับแล้วมันก็จะแบบหมัดมันก็จะแบบรัวและโฟนะครับ นี่นะครับ
สอนต่อยอยู่
เอาดีเอาตึงเลยไง
อันนี้อันนี้ได้เส้นเลือดไหมครับถ้าทำบ่อยๆอะ
นี่นะครับก็ ก็สามารถลองเอาไปใช้กันได้นะครับ วิธีการต่อยแบบเจ้าเข้านะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
คือที่ต่อเจ้าเข้าไอ้
ไอ้เหี้ยอะไรกูออกเกมทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาทำอะไร